เรือไม่เคยเข้ามาในเรือ มาได้ยังไง แถวนี้ตอนน้ำท่วมท่วมไหมพี่
ไม่ท่วมครับ
ไม่ท่วมไม่เจอนะ
ไม่เจอครับน้ำขึ้นสูงสุดก็จากตรงนี้อีกประมาณสอง
มันเป็นที่ระบายส่งลงไปนี่มันอยู่ใกล้นี่กันแล้วไงครับไอ้ประตูน้ำของคลองเจ้าไง คลองเจ้าชัยนุชิตอ่ะที่เป็นประตูน้ำใหญ่ที่จะลงคลองด่านอ่ะ ที่จะลงท่าท่าด่านอ่ะ นี่แหละคือประตูน้ำที่ ดังๆที่มาจากพระโขนงมาจากคลองแสนแสบ ที่ไล่กันมาจากไอ้คลองสิบสามลำลูกกาเนี่ยลงมานี่แหละมา
ประตูรับเลยเหรอ?